Executed.
ทำอะไรอ่ะ
ได้เวลาฮีโร่
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
Ultimate.
ไปเลย
Defeated.
นี่มึงดูไอ้สัตว์สไปเดอร์แมนยังไงนี่ดูสัตว์
Double kill.
ไปค่ะ
Spider-Man, Spider-Man, तूने चुराया मेरे दिल का चैन।
ตั้งแต่
ไหน อย่าทำหนูเลยค่ะ ใครอยากลองบ้างแม่
You have defeated an enemy. Double kill.
สไปเดอร์แมนมัน
ไปเลย You have defeated an enemy. I came in like a wrecking ball. Double kill.
心臓捧げよ
ไททันตัวนั้นชื่อมันคือ
พญานาค
心臓捧げよ
ไททันตัวนั้นไททัน
ช็อกโกแลต
จริงแน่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 
ฟิกเกอร์โยก
เท่เลย
ไททันตัวนั้นชื่อมันคือไททัน
ข้าวกล้วย
Bloodbath.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ไททันตัวนั้นไททัน
ควิกซี่
นั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย
นางเอกอยู่นี่ค่ะ
อีเบลมาอีกแล้วเหรอ ยับไปซะ
You have defeated an enemy.
心臓捧げよ
Double kill.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
心臓捧げよ
Defeated. Victory.
ตีนมาครับตีนมา
คิดผิดซะแล้ว
Hold up. Wait a minute.
Defeated.
เฮ้ยผิดอะไรเนี่ย
ถอย
ลองดีกับเหรอ ขมับแม่ ผมต้องได้ด่ากลับ
You have defeated an enemy.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
You have been defeated.
You what?
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าเจ้า
What's up? You have defeated an enemy.
ได้ไหม ฉันทำได้ทำได้ไหม ฉันทำได้
You have been defeated.
ยับไปซะ
An
กวนตีเหรอ
ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน
พลังมังกร
You have defeated an enemy.
ไปต่อ
แม่ มังกรฟาดฟัน
Double kill.
โหดเกิน
หลอกแบบดิจิตอล
Legendary.
ยอมแพ้แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถ
หลอกแบบดิจิตอล
เดี๋ยวจะเห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
Your team has destroyed a tower.
ทำอะไรอ่ะ
Legendary.
เด็กๆไปน้อง
พวกเราต้องไปกินส้มตำส้มตำปูปลาร้าส้มตำไข่เค็มส้มตำกรุบกรอบ ได้แรงอัพ ไรจังหู ส้มตำ ไรจังหู
แพนด้าข้าง
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ได้เลยพี่ชาย
ยังกับหม่อม
มาเล่นกันเถอะ
แพนด้าข้างแพนด้าข้างแพนด้าข้าง
มีอะไรคุยกันสิพี่
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
Enemy double kill. You have defeated an enemy. Ultimate. You have defeated an enemy.
Easy.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฝากด้วยลาก่อน
Enemy double kill. Shut down.
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill.
Why are you running? Why are you running?
ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
จะไปทำอะไร จะไปเพื่ออะไร
Ultimate.
ลุยเลย ยังไปอีกนะ
Oh no!
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละ
You have been defeated.
ทำอะไรได้สัตว์เฮ้ยย่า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 
Ferdinand โอ้ย
ไม่ได้แดกหรอก ด้านหลังข้า
ไม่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 
You have been defeated. Shut down.
Bibir kudanya lucu guys.
You have been defeated.
Wow.